ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 คู่คืนวันจันทร์ที่ 28 กันยายน ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลปะทะไอปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามแอนฟิลด์เวลา 02:15 น.ตามเวลาประเทศไทย สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูลนั้นในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเพิ่งจะถล่มลินคอล์นซิตี้ทีมจากลีกวันไปได้อย่างขาดลอย2-7 แถมก่อนหน้านั้น2เกมในลีกพวกเขาก็ยังเก็บได้6คะแนนเต็มซึ่งในสัปดาห์นี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังคงต้องรับศึกหนักด้วยการเปิดบ้านต้อนรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่พวกเขาเพิ่งจะพ่ายแพ้มาในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้เปรียบเล็กน้อยจากการที่ได้เล่นในสนามแอนฟิลด์ของพวกเขาแต่ทัพไอ้ปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้นั้นแตกต่างไปจากปีก่อนๆซึ่งโดดเด่นในเรื่องของการตั้งรับอันเหนียวแน่นและเน้นการเล่นแบบโต้กลับโดยอาศัยความเร็วของตัวริมเส้นทั้งสองข้าง ต้องมาลุ้นกันว่าหงส์แดงนั้นจะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ หรือว่าจะถูกพลพรรคเดอะกันเนอร์ตอกย้ำด้วยการบุกมาอัดได้ถึงถิ่น คืนนี้ได้รู้กันแน่นอน ความพร้อมก่อนเกมของลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาจะยังคงไม่สามารถใช้งานอเล็ก อ็อกเลกแชมเบอร์เลนในเกมวันนี้ได้เช่นเดียวกันกับโจเอลมาติปและจอร์แดนแฮนเดอร์สันเนื่องจากทั้งคู่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนในรายของโจโกเมสนั้นยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟาบินโยเวอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์จินิโยวนาดุมเตียโกอัลกันตาลาและนาบีเกตา กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ ความพร้อมล่าสุดของทางด้านอาร์เซนอลเปิดหัวฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับทีมของมิเกลอาร์เตต้าที่ล่าสุดสามารถบุกอัดเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 ด้วยสกอร์0-2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แถมในช่วง 2 สัปดาห์แรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาก็คว้า 6 คะแนนเต็มมาได้อย่างงดงามโดยเกมในค่ำคืนนี้พลพรรคไอ้ปืนใหญ่จะต้องพบกับบททดสอบที่แท้จริงด้วยการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลแชมป์เก่าที่ฟอร์มกำลังสดอยู่ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามทีมเดอะกันเนอร์เคยเอาชนะหงส์แดงมาได้แล้วในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ต้องมาดูกันว่าในเกมนี้อาเตต้าจะพาทีมต่อกรกับความร้อนแรงของแชมป์เก่าได้หรือไม่ หรือว่าจะสามารถบุกมาย้ำชัยชนะได้สำเร็จอีกครั้ง โดยสภาพความพร้อมล่าสุดของอาร์เซนอลก่อนลงทำการแข่งขัน อาร์เซนอลนั้นจะยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่หลายราย โดยเฉพาะกองหลังอย่างปาโบมาลี คัลลัมแชมเบอร์ สโคดานมุตตาฟี และคีแลนเทียนนี่ รวมถึงโซคาติส ต่างก็ได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกับหัวหอกดาวรุ่งอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ที่จะลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ไม่ได้แน่นอนแล้วเช่นกัน โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลมีดังนี้ ผู้รักษาประตูเลโน กองหลังโฮดิ้ง กาเบรียล หลุย กองกลางเมดแลนไน เอเลนี่ เซบายอส เบเยลิน กองหน้าวิลเลียน ลากาเซตและโอบาเมยอง ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 อาร์เซนอลชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ผลงาน Head to Head การเจอกันล่าสุดของทั้งสองทีม อาร์เซนอลชนะได้ 2 นัด เสมอ 0 นัด และลิเวอร์พูลชนะได้ 3 นัดครับ สถิติที่น่าสนใจก่อนเกม ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในสนามแอนฟิลด์มาแล้ว 60 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเป็นการชนะ 49 นัด เสมอ 11 นัด และแพ้ 0 นัด 8 นัดหลังสุดที่หงส์แดงลงเล่นที่แอนฟิลด์ในลีก พวกเขาเอาชนะไปได้ถึง 7 เกม และยิงประตูเฉลี่ยได้ถึง 4.38 ประตูด้วยกัน ฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลนั้นเก็บได้เพียง 2 จาก 18 คะแนน ที่ออกไปเยือนทีมที่จบ 6 อันดับแรกในลีก โดยเป็นการเสมอ 2 นัดและแพ้ 4 นัด ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นไม่เคยแพ้ใครในแมตช์ที่ลงแข่งขันในเดือนกันยายนมาแล้ว 27 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ เป็นการชนะ 22 และเสมอ 5 นัด เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทั้งสองทีมพบกันในแอนฟิลด์ 4 นัดหลังสุด 3 ประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูล ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และโรเบโต ฟิมิโน ยิงประตูรวมกันแล้วถึง 12 ประตูเลยทีเดียว หากอาร์เซนอลสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้ จะทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะ 3 เกมแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ซีซั่น 2004 ถึง 2005 อีกทั้งจะยังทำให้มิเกล อาร์เตต้านั้น เป็นผู้จัดการทีมเดอะกันเนอร์คนแรก ที่เอาชนะที่แอนฟิลด์ได้ในเกมแรกที่ทำหน้าที่ผู้จัดการทีม นับตั้งแต่ที่ทอมวิกเทเกอร์ทำได้เมื่อปี 1947 ไมเคิล โอเว่น ฟันธง ออกโรงวิเคราะห์ก่อนเกมพร้อมทำนายผลแข่งคู่ลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอล ไมเคิล โอเว่น กูรูลูกหนังชื่อดังและตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกมาวิเคราะห์ก่อนเกม พร้อมทำนายผลการแข่งขันในเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลที่มีโปรแกรมเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ไมเคิลโอเว่นกูรูลูกหนังชื่อดัง ออกมาวิเคราะห์ก่อนเกม พร้อมกับฟันธงผลการแข่งขัน ในเกมคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่า ที่มีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแชมป์ FA คัพในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 3 ประจำฤดูกาล 2020-2021 โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในคืนนี้ เวลา 2:15 น.ตามเวลาประเทศไทย ในเกมนัดที่แล้ว เจ้าบ้านหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีนำทีมบุกอัดสิงโตน้ำเงินครามเชลซี 2-0 ขณะที่ทีมเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของทางมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนนั้น เปิดบ้านทุบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ 2-1 ล่าสุดไมเคิลโอเว่นได้ออกมากล่าวว่า การพบกันของทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ จะเกิดประตูขึ้นอย่างมากมาย เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีช่องโหว่ที่แผงหลังที่ต่างก็ยังมีปัญหาอยู่ จริงๆแล้วที่ผ่านมาทั้งสองทีมเมื่อพบกัน ก็จะทำประตูกันได้อย่างมากมาย และผมคิดว่าเกมนี้ก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไป เราจะได้เห็นหนึ่งในเกมที่สนุกที่ต่างฝ่ายต่างก็จะเปิดเกมรุกเข้าหากัน แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นฝั่งของทีมลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน ที่จะสามารถเบียดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 อาร์เตต้าออกโรงกำชับแข้งปืนใหญ่ตามติดติอาโก้เชื่อเป็นผู้ควบคุมจังหวะเกมของหงส์แดงในคืนนี้ มิเกลอาร์เตต้ากุนซือพลังหนุ่มของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอ่ยปากแสดงความเห็นก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่ถิ่นแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้ โดยระบุว่ามีทัพนักเตะหงส์แดงอยู่หนึ่งคน ที่ตนเองมองว่ามีพรสวรรค์ที่อันตรายแบบสุดๆ ซึ่งทีมของตนนั้นจำเป็นจะต้องหาทางหยุดยั้งให้ได้ ถ้าหากอยากจะจบเกมด้วยการเป็นผู้ชนะ มิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ชาวสเปนกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เราจะไม่พูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายว่าพวกเราทำอะไรพลาดไปบ้าง แต่ผมยอมรับว่าผมชอบติอาโก อัลกันตาลาจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่อยู่กับบาร์เซโลนาแล้ว เขามีคาแรคเตอร์ส่วนตัวที่โดดเด่น มีพรสวรรค์และแตกต่างจากคนอื่นๆ เขามีคุณภาพมหาศาลในแผงมิดฟิลด์และไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูล เราเคยเล่นกับพวกเขามาในเกมชนะ 2-1 เมื่อท้ายฤดูกาลที่แล้ว ต่อเนื่องถึงเกมชิงโลกการกุศล ทุกๆ ครั้งมันจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไป และครั้งนี้มันก็จะเป็นเช่นเดียวกัน เรารู้ว่าพวกเขามีมาตรฐานที่สูงแค่ไหน แถมยังเต็มไปด้วยความสม่ำเสมอ พวกเขาจะเป็นฝ่ายควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในเกือบทุกแง่มุมของการแข่งขัน แต่พวกเราจะต้องเล่นให้ท็อปฟอร์มกันมากที่สุด มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้นคล็อปออกโรงชื่นชมอาร์เตต้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแม้คุมไอ้ปืนใหญ่ไม่นาน เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมในผลงานที่มิเกลอาร์เตต้าทำให้กับอาร์เซนอลภายในระยะเวลาสั้นๆหลังเตรียมตัวเจอกันอีกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างก็เก็บได้ 6 คะแนนเต็มจากการลงสนามใน 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกโดยที่อาร์เตต้านั้นมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีมเมื่อกลางฤดูกาลที่แล้ว โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ชื่นชมในสิ่งที่อาร์เตต้าทำให้กับไอ้ปืนใหญ่ในระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆและสิ่งเหล่านั้นยังเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะกลายเป็นกุนซือที่ดี ผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะเปรียบเทียบหรือเปล่าแต่อาร์เตต้าแสดงให้เห็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆว่าเขาดูจะเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ทีมที่เขา set up ขึ้นมาในตอนนี้นะมีโครงสร้างที่ยอดเยี่ยม คุณเห็นได้เลยว่ามัน balance ทั้งเกมรับและเกมรุกมีการวางระบบที่ดีให้อิสระกับนักเตะใช้สิ่งเหล่านั้นในแบบที่เหมาะสม เขาทำหน้าที่ได้อย่างน่าประทับใจมากและการเปลี่ยน mood ของระบบทั้งสโมสรผมว่ามีไม่เยอะหรอกนะที่คิดว่าเขาจะคว้าแชมป์ได้สักแชมป์แต่เขาก็คว้า FA คัพมาได้และเขาก็เพิ่งจะคว้าคอมมูนิตี้ชิลด์มานั่นเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากพวกเขาจะเป็นคู่แข่งที่ต่อกรได้ยาก พวกเราเจอกับพวกเขามาแล้ว2ครั้งและในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เป็นเกมที่เปิดกว้างพวกเราโชคไม่ดีส่วนในเกมลีกพวกเราช่วยพวกเขาเพราะพวกเรามอบ2ประตูให้ไปแบบง่ายๆจริงอยู่ว่าผมสามารถพูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับอาร์เซนอลได้หลายอย่างแต่ในเกมคืนนี้ผมเชื่อว่าทีมของพวกเราจะยังมีโอกาสในการคว้าชัยชนะ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลของเรามีคิวจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยคู่นี้จะแข่งขันกันเวลา 2:15 น.ตามเวลาประเทศไทย แฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้นจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้หรือเปล่าและเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ